แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอก ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไป
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ ค่ะ
รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ
ค่ะ
ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีแพ้แสง
นี่คุณป้ามีปัญหาดวงตายังไงบ้างคะ
ป้ามีปัญหาดวงตาก็คือดวงตาผ้ามัว มองมองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
มองไม่ชัดเลย
ค่ะ แล้วงาน
แล้วเห็นมองผ้ามัวไปหมดที่มองไม่เห็นเลย กลับมองเห็นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
ค่ะใช่ไหมคะว่าทานดีคอนแทคแล้วอาการนะคะ ที่เคยเป็นอยู่ค่ะ ตอนนี้หายไปแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นจ้ะ
ดี
ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย
พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น ชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
แล้วกองครึ่งได้มั้งทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะ ทานดีคอนแทค
ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย
พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น ชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
แล้วกองครึ่งได้มั้งทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะ ทานดีคอนแทคแล้ว
ชื่อปัญญภพพันคูอายุห้าสิบสี่ปี เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย ตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ มั่นใจครับว่าดีคอนแทคทานแล้วบำรุงสายตาทำให้สายตาของผมหายจากอาการแสบคัน และผมก็จะทานต่อไปเพื่อบำรุงสายตาของผม
นี่ป้าป้อมนะคะ เป็นต้อกระจกค่ะ คือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ยังไม่หาย เขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด มันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น เขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ คุณป้าก็มาดูทีวี ก็ได้เห็นดีคอนแทค เขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ย ก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
คุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็รู้สึกชัด ชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
ก็หลังจากที่ทานดีคอนแทคไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ ไปพบแพทย์ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ แพ้แสงตาผ้ามัว ความดันลูกตาก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
ชื่อนางวิจิตรจ้ะก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวแพ้แสงสว่าง <laughs> ตอนนี้ค่อยชั่วแล้วค่ะ ตารู้สึกสบายอยู่
คุณแม่ทานไปกี่กล่องคะ
แล้วกล่องครึ่งได้มั้งทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะ ทานดีคอนแทคแล้ว
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี